คือเราเรารู้ว่าเรื่องพวกนี้มีจริงแต่ว่ามันไม่ดีหรอกมันคือไสยศาสตร์มันคือมันคือความโง่เขลาของคนน่ะที่พึ่งอะไรพวกนี้เราคิดว่ามันเป็นมันเป็น
อืม อืม
สร้างตัวสร้างตนขึ้นมาสุดท้ายอ่ะเดี๋ยวมันจะแพ้แล้วมันชิบหายด้วยตัวมันเอง
อืม ค่ะ
แต่ว่าเรา เราอย่าไปยุ่งกับกรรมของเขาใช่ไหมฮะนึกออกไหมคือมันเป็นกรรมสิ่งที่เขาทำขึ้นมามันเป็นอย่างนั้นแต่เราอ่ะต้องไม่อย่าอย่าไปยุ่งกับกรรมของเขาคืออย่าไปอินกับเขาอย่าไปโกรธเขาอย่าไปด่าเขาอย่าไปแค้นเขาอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม ค่ะ
อ่าแล้วเราก็แก้ไขตัวเราเองให้ดีมันเนี่ยก็ถือว่าเป็นเป็นเรื่องที่ดีก็แล้วกันว่ามันมีจังหวะทำให้เราได้พบเจอกับเรื่องพวกนี้เราเลยต้องมาสนใจในเรื่องที่เป็นเรื่องขาวๆ
อืม
อ่าเพราะนั้นเราอย่าเอาดำไปสู้กับดำ อย่าเอาเขาทำไสยศาสตร์มาแล้วเราทำไสยศาสตร์เนาะอย่าเอาดำไปสู้กับดำหรืออย่าเอาเทาอะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
คือเป็นผมก็จะเอาขาวหรือไม่ขาวเลยจริงๆอ่ะคือถ้าถ้าถ้าจะพูดอยู่เสมอว่าสิ่งที่ดีที่สุดและสูงที่สุดอ่ะอะไรมาทำไม่ได้ถ้าเราทำน้อมนำให้ พ่อแม่เนาะ
ค่ะ
แล้วก็พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มาอยู่กับเราได้แบบเต็มที่อ่ะไม่ต้องกลัวอะไรในโลกนี้เลยโดยเด็ดขาดไม่มีใครมาทำอะไรเราได้แต่เราจะทำยังไงคือฟังมาดูง่ายใช่ไหมนึกออกไหมแต่จะทำยังไงให้พระพุทธอยู่กับเรา
อืม
ใช่ไหมหมายความว่าถ้าเราต้องทำตัวเป็นสาวกที่ดีของท่าน พระพุทธท่านว่าไงท่านทำแบบไหนเราต้องทำแบบนั้นการปฏิบัติบูชาที่สูงที่สุด มีเก็ตไหม
ค่ะ
เราเอาพระพระธรรมยังไงมาอยู่กับเราเราต้องปฏิบัติตามพระธรรมคำสั่งสอนของท่านแบบของท่านอย่านอกลู่นอกทาง
แบบของท่าน
อ่ามันก็เป็นการนำธรรมเข้ามาโอเคไหม พระสงฆ์เราจะทำยังไงให้พระสงฆ์ที่เป็นเนื้อนาบุญที่เป็นพระดีๆจริงๆที่เป็นพระอริยะจริงๆอยู่กับเรา
อืม
มีใครที่คิดว่าเป็นพระที่แบบดีพอที่เรา พอเป็นครูบาอาจารย์เราได้ไหมฮะ
พ่อแม่เรา
อืมอ่ะสมมุตินอกจากพ่อแม่
ครูบาอาจารย์เรา
ใครครับ
ที่เรานับถืออะครับ
อ่ะที่มีชีวิตอยู่นะ
ที่มีชีวิตเหรอ
ความหมายของผมก็คือลองลองฟังฟังคำพูดผมดีๆนะคือไม่เชื่อไม่เป็นไรนะครับแต่เล่าให้ฟังว่าก็คือ
ใช่ใช่ ไม่เข้าใจ
คือคือเน้นดีๆว่าคือตรงนี้ถ้ามันทำได้อะมันง่ายมากมันพื้นฐานมากเราทำแล้วมันรอดกับทุกอย่างชีวิตเราเจริญรุ่งเรืองพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จริงๆพระพุทธเนี่ยทำยังไงให้พระพุทธอยู่กับเราพระธรรมยังไงให้อยู่กับเราพระสงฆ์เนี่ยเมื่อศิษย์พร้อมอาจารย์จะปรากฏ
รู้สึกพร้อมอาจารย์จะ
เราต้องทำตัวเราให้พร้อมก่อนถ้ายังมัวแต่วุ่นวายกับพวกนี้อันนี้ผมไม่ได้ว่านะเป็นเรื่องวิธีการคลายทุกอย่างหนึ่งแต่ว่าถ้าเราน้อมนำในทางที่มันถูกที่ควรอย่างเงี้ย
อ่ะ
นึกออกไหมผมไม่รู้ว่าไปหาใครมาบ้างแต่ว่าไม่ว่าใครก็ตามที่จะเป็นคนแก้ของหรืออะไรอย่างเงี้ยที่เป็นทั่วไปเขาก็อาจจะเป็นคนที่มีวิชาในระดับหนึ่งนึกออกไหมฮะแล้วก็ทำในการแก้นู่นนี่นั่นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเขาก็ไม่ใช่ ไม่ใช่ผู้ทรงศีล
อืม
ไม่ใช่อริยะบุคคลน่ะ
อ๋อ
อ่าเพราะนั้นเขาก็จะ
อา
ทำแก้
ค่ะ
ใช่ไหมบางทีก็ทำคืน
อืม
อะไรอย่างเงี้ยซึ่ง มันก็เป็นอย่างเงี้ยมันก็จะวงกลมกรรมกลมเกมไปเรื่อยๆอ่ะไม่จบไม่สิ้นอย่างเงี้ย
วน
อืม
ผมเข้าใจว่าอ่าพูดจริงผมใจว่าคุณพี่เขาก็หวังดี
อืม
ใช่ไหมไปเจอใครให้คนนี้เก่งคนนี้ทำแก้ได้ก็แก้แก้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยสุดท้ายเราก็จะวนอยู่แต่อย่างเงี้ยเรื่องพวกเนี้ย
อืม
ใช่ไหม ของที่มีอยู่บอกก็ไม่ได้บอกว่าไม่ดี แต่ลองลองนึกดูนะครับว่าถ้าเราอยู่ในพระพุทธธรรมพระสงฆ์จริงๆอ่ะ
อืม
พระพุทธพุทธเจ้าไม่เคยบอกให้เราเอาของดีๆติดตัวใช่ไหม ท่านไม่เคยบอกให้ห้อยท่านติดตัว
อืม อืม
ท่านบอกให้ทำให้ลงมือทำปฏิบัติ